สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 30 ธันวาคม 2567 ค่ะทุกคนวันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เพื่อชอบนะคะทุกคน ทุกคนขาเรามาดูวันที่ 29 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 29 เนาะค่ะทุกคนใจให้เด่นอยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ FC ขามา 83615 เด่นมา 1 นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมาทั้ง 1 และ 6 เลยสำหรับลาวสตาร์เนาะค่ะทุกคนค่ะคู่ 1551 ใจบ่ได้จับให้พี่น้องจับ 14 16 17 18 1หาจงไว้ให้เพิ่นออกพี่น้องขา ก็เลยหลุดนะคะทุกคนมาเด่น1นะคะทุกคนขาเอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องวันที่ 30 ถ้าชอบใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถ้าไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่หรือ คำนวณแนวทางใหม่ได้เลยเนาะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อคนเฮามักบ่คือกัน นะคะทุกคน สำหรับวันที่ 30 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ใจได้เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ FC ขา สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนมาดูกันค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดบ่มักบ่ชอบจับคู่ไม่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ความมักความชอบแล้วแต่ดวงของไผของมันนะคะ ทุกคน มาดูค่ะทุกคน6นะคะ ความน่าจะเป็น68 63 61 67 5ค่ะทุกคน56 58 51 57นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ5665ค่ะ FC ค่ะคู่ที่ใจชอบ1คู่แล้วพี่น้องมือนี้ใจมัก5775นะคะ มักบ่เนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็ค่อยตามใจเด้อค่ะ พี่น้องบ่มักก็ผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้วันนี้ไม่ได้จับให้หมดนะคะ ทุกคนมาดูค่ะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2กับ7เบิ้ลประจำวัน2 2 7 7นะคะ ทุกคน มาดูค่ะทุกคน เด่นอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น6 2 2 6 6 7 7 6 6 2 2 6 ใจไม่ได้จับให้จับแต่6 7 7 6ถ้ามักก็ค่อยตามนะคะ5ค่ะ5 2 2 5 5 7 7 5จับแต่5 7 7 5 5 2 2 5ไม่ได้จับให้ ส่วน6 8 8 6 6 3 3 6 6 1 1 6 5 8 8 5 5 1 1 5ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าพี่น้องมัก ก็ตามใจได้บ่มักกับผ่านได้พี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 30 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ